จุกรู ขากล้องผมก็โอ้ยมีไซส์ด้วย มีไซส์ด้วยมีไซส์ด้วย มาแล้วครับเฮียต้องมาแล้ว ปัญหาคือผมจะเอาขึ้นได้หรือเปล่า หนวดเดียวหรือเปล่าผมมองไม่เห็นเลยอะ ทำไงวะ เดี๋ยวนะครับ หนวดเดียวจริงๆอ่ะ โอ้ย เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้ขากล้องก็ไม่เหลือละยกดีกว่าหนึ่ง สอง สามเย้ เฮียต้องมาแล้วครับเฮีย โอ้บังก็มาแล้วครับ โอ้ยไซส์สวยเข้าแล้วพี่เวน
เมียด่ายังมาอยู่ เมียด่ายังมาอยู่
สวัสดีครับนานาสายตกทุกท่านครับ <laughs> ผมเอ็มนะฮะจากช่องเมด่ามาอยู่นะครับพบกันวันนี้นะครับเกาะลอยศรีราชานะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านเข้าไปที่ เกาะสีชังนะครับกับวันนี้ในวันที่ฝนตกลมแรง น้ำจืดลงเยอะแต่เราก็ยังจะมานะครับบอกเลยว่า <coughs> วันธรรมดาเราไม่ค่อยจะได้มานะฮะเนื่องจากไม่ได้หยุดนั่นเองพอเราจะออกหมายปุ๊บ สิ่งเหล่านี้ก็มาเต็มเลย นะครับไม่เป็นไรครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าหมาย หลักๆเลยนะครับแล้วก็ โดยส่วนตัวจะมี อาจารย์มาด้วยนะครับถือว่าเป็นอาจารย์เลยที่เคยสอนตกปลาตกหมึกนะครับมาจากกรุงเทพเลยนะครับแล้วก็ทีมงานจากเซ็นทรัลพัทยาบีชนะครับที่จะมาร่วมงานกันวันนี้นะครับ <coughs> มาดูกันว่าวันนี้จะมีตัวให้สัมผัสไหมในวันที่ ทุกคนต่างโพสต์ว่าหาตัวยากแล้วก็ขนาดเรือขนาดเรือหลายๆลำอ่ะก็ไม่ยอมออกเลย <laughs> นะครับทำไงได้ครับวันหยุดของเราเราต้องจัดเต็มนะครับ ไปดูกันว่าสำหรับวันนี้ผลงานจะเป็นยังไงนะครับผม วันนี้จะมา test ในส่วนของตัวนี้ด้วยเดี๋ยวเอาให้ดู test ในส่วนของ ไอตัวกู้โยนะครับของน้า น้าภูรัตน์โตอรุณนะครับ Facebook ลองไป search ดูได้นะครับของน้าภูรัตน์นะครับ เป็นตัวกู้โยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักครู่นะฮะ โอเคครับในส่วนของตัวกู้โยนี้นะฮะของน้าน้าภูรัตน์หรือน้าโขงนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าวันนี้กับงานเกาะที่อยู่บนสะพานเกี่ยวลงมาแล้วก็อยู่บนหน้าผาเกี่ยวลงมาคิดว่าน่าจะใช้ได้ดีพอสมควร นะครับเดี๋ยวจะลองใช้แล้วก็รีวิวดูแล้วกันว่าจะสามารถกอบกู้โยเรากลับคืนมาได้เป็นที่น่าพอใจไหม นะครับเดี๋ยวไปเจอกันบนเกาะ นะครับเดี๋ยว ระหว่างรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปขึ้นเรือก่อนใกล้เวลาละนะครับ ไปนะครับ บังมาถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวอันนี้ก็อีกท่านหนึ่งที่จากเซ็นทรัลบีชไปกับเรา เดี๋ยวไปทักทายบังกัน สวัสดีครับบางสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแฟนบางด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาข้ามไปที่เกาะสีชังกันนะครับเดี๋ยวรอน้าอีกท่านหนึ่งนะนาวิน
ครับพี่เอ็มสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ครับได้ครับพี่เอ็ม
เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือรอบประมาณเที่ยวแรกแล้วแหละประมาณแปดโมงนะครับเดี๋ยวรอนาวินก่อนคันนี้อ้าวสวัสดีครับมาถึงพอดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จอดเลยครับจอดเลยจอดเลย
ทันพอดี
อ้าวโอเคครับโอเค จอดเลยพี่ นะครับมาถึงเวลาพอดีนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปกันโอเคเดี๋ยวข้ามไปเจอกันที่เกาะสีชังเลย นะครับ ไปนะครับ ครับผมข้ามมาถึงฝั่งสีชังแล้วนะฮะเดี๋ยวคิดว่ากับ ดูที่ทางลมแล้วอ่ะคิดว่าจะเข้าจอกคอกก่อนแล้วค่อยข้ามฝั่งมาแถวๆข้ามฝั่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ากับหมายจอกคอกหมายแรก จะพอมีตัวไหมในวันที่ บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับไปกันครับ มาแล้วกับหมายจอกคอกนะครับ มาแล้วกับจอกคอกนะครับเดินมาวันนี้ชื้นแฉะเลยเปียกหมดเลยนะฮะระวังลื่นนิดนึง นะครับ ลื่นนิดหนึ่งระวังลื่น โอเค โอ้โหเรียบเลยอะ น้ำเรียบกริบเลย หลบลมครับหลบลม ดูทิศทางลมให้ดีนะครับเวลาตี เราก็จะหมดปัญหาไปส่วนหนึ่งได้นะครับ ฝั่งนี้เรียบเลยนะฮะ จากที่ดูจาก <coughs> กระแสลมในแอปสิบกว่ายี่สิบกว่านะฮะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตประกอบคันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับ โอเคประกอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม้แรกครับ test กับ Jack's Way ก่อน สองจุดสอง ตาแดงๆนะฮะ สีธรรมชาติ ช่วงนี้เป็นมิตรกับธรรมชาตินะฮะ สีเราไม่ค่อยเล่นสีฉูดฉาดเท่าไหร่ นะครับ เศรษฐกิจอย่างนี้ ต้องใช้เหยี่ยวให้เหมาะสมกับเศรษฐกิจด้วยนะฮะ ราคาเบาๆครับ แล้วก็คุณภาพก็ เยี่ยมเลยนะครับ ฝั่งนี้หลบลมเข้ามาในเงียบเลยนะฮะลมนิ่งเลย แล้วก็เดี๋ยว ช่วงบ่ายช่วงบ่ายก็จะ แรงขึ้นมาอีก เดี๋ยวเราเคาะจังหวะหลบลมตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะข้ามฟากไปฝั่งโน้นกัน หมายนี้หินไม่ต้องพูดถึงครับ เพียบ <laughs> แต่ก็ต้องเสี่ยงครับเพราะว่า มันมีโทฟี่อยู่แถวนี้นะฮะไซส์อ้วนๆเพียบเลยนะฮะ นวินอยู่ทางนู้นนะฮะ ปลาขึ้นเป็นฝูงเลยด้านนี้นะฮะ นาบังอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวตัดไปดูตอนที่ได้เลยดีกว่านะครับ ครับ อ้าวเล็กใหญ่นับหนึ่งก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ ดุมากนะครับ เดี๋ยวเก็บแต้มไปก่อนนะครับโอ้ยยิงหมึกเต็มเลย มาเป็นฝูงเลยนะครับ เดี๋ยวขอดึงก่อน นะครับ ที่พวกเรากำลังเจอหมึกฝูงนะครับกำลังเกี่ยวกันใหญ่เลย <laughs> เอามันใกล้ๆนี่แหละนะครับลองดู ขอนะบางเกี่ยวมาแล้วนะครับใช้จะได้เนาะ ต่อครับ จุกรู ขากล้องผมก็โอ้ยมีไซส์ด้วย มีไซส์ด้วยมีไซส์ด้วย มาแล้วครับเฮียต้องมาแล้ว ปัญหาคือผมจะเอาขึ้นได้หรือเปล่า หนวดเดียวหรือเปล่าผมมองไม่เห็นเลยอ่ะ ทำไงวะ เดี๋ยวนะครับ หนวดเดียวจริงๆอ่ะ โอ้ย เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้ขากล้องก็ไม่เหลือละยกดีกว่าหนึ่ง สอง สามเย้ เฮียต้องมาแล้วครับเฮีย โอ้บังก็มาแล้วครับ โอ้ยไซส์สวยเข้าแล้วพี่เวน โอ้มาแล้วนะครับจุกรู ไปต่อครับ action ในมันเฉยๆไซส์ไม่ได้ใหญ่ <laughs> ไซส์ไซส์ไม่ได้ใหญ่หรอก <laughs> ลอกนี่อย่างหวานอ่ะ เอ้ยมีไซส์อยู่มีไซส์อยู่ มีไซส์อยู่ ผมนุ่มนวลกับเขา เกี่ยวมาแต่ไกลนะครับอ่ะสี สีอะไรอ่ะสีธรรมชาติเนาะ ลูกปลาใช้ได้ดีเลยสีออก ฟ้าธรรมชาตินะฮะ เฮียต้องเข้าแล้วนะเนี่ยเฮียจัดไปแล้วนะครับ หมายเจ้าคอกตอนนี้นะครับได้กันท่วมท้นเลยคนละไม่ต่ำกว่า สามสี่ แต้มแล้วล่ะนะครับ แต่วันที่หาตัวยากนะครับ ถือว่าโอเคเลยวันนี้เข้าถูกเข้าถูกจังหวะอยู่นะฮะ ก็มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ปะปนกันไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะเคาะกับหมายนี้อีกสักพักหนึ่งแล้วก็ดูว่าจะข้ามไปฝั่งไหนกันต่อนะฮะ ลมเป็นตัวกำหนดฮะ ตอนนี้ขากล้องผมก็หักเรียบร้อยนะครับผมเอาแขวนกับหมวกเอานะฮะ อาจจะสั่นนิดนึงขออภัยด้วยนะฮะ วันนี้สีธรรมชาติทำงานได้ดีเลยนะฮะ หลายแต้มแล้วก็สีธรรมชาติไซส์สวยๆเลยนะฮะ อ่ะไปต่อครับ ช่วงนี้เรือหลายๆลำงดออกอยู่นะฮะเรือเล็กอย่างฝั่งสมัยสารนะน้ำมันค่อนข้างที่จะขุ่นขาวนะฮะ ก็เลยมี ยกเลิกในบางช่วงอยู่ คาดว่าอีกไม่กี่วันน้ำก็คงกลับมาเป็นปกตินะฮะ แต่ช่วงนี้ก็เคาะงานเกาะงานชายฝั่งไปก่อน นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไปจบที่สะพานแหลมงูนะฮะเดี๋ยวผมจะไปเทสในส่วนของตะโกตะกัวถ่วงนะครับ ขึ้นเรือมาโล่งเลยวันนี้นะฮะมีนานาไม่กี่ท่านเองที่มาตกหมึกนะฮะ เคาะกันไปต่อครับ อ่ะมาแล้วครับกินขามือขากล้องเลยไป มาอีกแล้วครับผม อันนี้ของจริงครับ ไซส์อาจจะ ไม่ได้แบบ ใหญ่มากนะฮะ กิ้วกิ้วนะทำงานได้ดีอยู่นะครับ โอเคครับโอ้โหปักเข้าตาเลยงานนี้นะฮะ ไปต่อฮะ ขอดูนวินนะครับนวินเกี่ยวขึ้นมาอีกตัวแล้วนะครับ โอเค ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะมาย้ายหมายไปอีกฝั่งหนึ่งของเกาะกันนะครับก็จ็อกคอกก็ไซส์ใช้ได้นะฮะ ไม่เร็วกับการออกตัว นะฮะหมายแรก เดี๋ยวไปต่อกับไม้อื่นต่อครับ ไปครับ ผมข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะจะเป็นหมายอ่าถ้าจำไม่ผิดนะ กองหินประวัติศาสตร์อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ลงมาจากจ็อกคอกก็ เลี้ยวซ้ายมาเลยนะฮะเดี๋ยว เราจะเคาะหัวหัวฝั่งนี้ก่อนนาวินกำลัง ประกอบอยู่ นะฮะ หมายเส้นทางหมายของผมเนี่ยจะถูกกำหนดได้ที่ทางลมนะฮะ ถ้าลม ไปทางไหนเราก็จะหลบเอากับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ต้องต้องเล่นเกมแก้เกมไปชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่า จากแพลนที่จะเข้าตรงนั้นตรงนี้มันกำหนดไม่ได้เพราะว่าลมมันไม่นิ่งนะครับ ปรับเปลี่ยนกันทุกชั่วโมงครับกับหมายนะครับดูทิศทางลมเป็นหลักนะครับไปกันกับหมายนี้ ลานหินจะได้ไหมนะฮะลานป้าบัวอยู่นั่น <laughs> นะฮะ ไปนะครับ ก็หมายหมายนี้ก็เก็บเพิ่มมาได้อีก แต้มหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะย้ายไปฝั่งทางด้านโน้นทางหน้าหาดนะฮะข้างๆโนโวเทลนะครับ แล้วก็สักพักหนึ่งก็จะข้ามฟากกัน <laughs> นะครับ ฝั่งนี้ก็ไซส์ก็ ไม่ได้ใหญ่มาก นะครับ ตบมาหนึ่งตัว กับสีกะปิ Jack's Way นะฮะเดี๋ยวเราจะย้ายกันไปนะครับ นะเกี่ยวไม้ละ หลบฝนก่อนนะครับฝนลงแล้วตอนนี้นวินก็เกี่ยวมาอีกตัวหนึ่งละนู่น น่าจะสักพักหนึ่งอะตกนะครับ จะได้พักสักช่วงหนึ่งก่อน เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดสักแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่ฝนหยุดนะฮะพักฝนมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วก็ อัดต่อกันข้างๆโนโวเทล นะครับตอนนี้ฝนหนีเราไปทางนู้นละนะฮะ เราก็จะเริ่มตีต่อไปดูกันครับว่าจะเก็บเพิ่มได้อีกไหมกับหมายนี้นะครับ เอิงมีไซส์จริงๆโอ้โหชักเขย่อใหญ่เลย ไซส์ไม่ได้ใหญ่หรอกนะครับ แต่แรงดึงอ่ะ เสียวเลย โอ้ ไซส์ใช้ได้ ขออนุญาตเก็บนะครับ นะฮะสองหนวดเลยยิงไม่หลุดแน่ลักษณะนี้นะฮะ โอ้โห โอเคเก็บได้อีก สามสี่ แต้มนะครับกับไม้นี้ไซส์สวยเลย โอ้โหปูดปูดใหญ่เลยนะฮะ โอเคข้างโนวาเทลเราก็สอยไปอีกประมาณห้าแต้มนะฮะเล็กใหญ่ปนกันนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายไปถ้ำพังฝั่งซ้าย นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายใหม่ก่อน นะครับ แต่ผมข้ามมาถ้ำฝั่งฝั่งนี้แล้วนะครับฝั่งซ้ายแล้ว นะข้ามมาถ้ำฝั่งฝั่งนี้ละ ก็ลมก็พอใช้ได้ฮะ ลมก็พอใช้ได้แต่ก็ ดูก่อนว่าตรงนี้จะได้ตัวไหมนะฮะเดี๋ยวทยอยเคาะไปเรื่อยๆวิ่งไล่เลาะข้างไปเรื่อยๆแล้วก็จะเข้าไปที่สะพานแหลมงูนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเมื่อกี้เก็บไปเพิ่มอีกห้าแต้มแล้วก็หมายนี้จะได้กี่แต้มเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ไกลนะครับ ไซส์ใช้ได้เลยไซส์ใช้ได้ มาแต่ไกลเลยนะครับ โอเคเลยไซส์สวยใช้ได้เลย น้ำหนักใช้ได้โอ้ไซส์สวยครับไซส์สวย โอ้ยเต็มหน้าเลย สายสวยสายสวย สวยด้วย มาอีกไม้หนึ่งติดติดกันเลยครับ โอ้โหแจ็คเว กะปิแจ็คเว สุดสุดสุดยอดเลย สองจุดห้า นะครับ กัดใช้ได้เลยไซส์สวยครับข้ามมาฝั่งนี้ มาอีกตัวนะครับไซส์ใช้ได้เลย นะครับ ไปเก็บนะครับ ของไม้ติดเลยนะครับกับตรงนี้ทำพังเราย้ายมาแป๊บหนึ่งนะฮะ สองไม้ติดเลยนะครับ ไซส์ใช้ได้เลยไซส์สวยกว่าฝั่งนู้นนะฮะ วันก่อนมาที่นี่ก็ไม่กัดเหมือนกันนะครับ สองไม้ติดแล้วไซส์ใช้ได้เลยนะครับ ลมค่อนข้างแรงมากกับพือละนะฮะ ขวาครับออกขวา ไซส์ใช้ได้เลย บังมาตีฝั่งนี้บัง ไซส์สวยไซส์สวย ไซส์ใช้ได้เลย สีแบบใช้โยแบบเข้มๆหน่อย ครับเก็บได้เรื่อยๆอยู่นะครับ ตาเดียวด้วยโยผม เรื่อยครับ ไซส์สวยใช้ได้ครับ ไซส์สวยใช้ได้เกี่ยวขึ้นมาเลย โอ้กล้องหมุนไปทั่วแล้วครับขออภัยด้วย <laughs> เพราะว่าขากล้องผมหักไปแล้วนะฮะ กล้องมันจะหมุนไปทั่วนี่นะผมเอาแขวนสายเอานะครับ อ่ะต่อครับ ต่ออีกเรื่อยๆนะครับเก็บสี่แต้มรวดเลย นะครับสวยมากกับไม้นี้นะฮะไซส์แบบ ใช้ได้เลยอ่ะ นะครับ ไซส์สวยใช้ได้เลย ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ มาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะครับ จัดไปนะครับ ใช้สวย มาอีกแล้วครับใกล้ๆนี้นะฮะ มาอีกแล้วครับมาใกล้ๆ ไซส์ก็ พอน่ารักนะฮะ ไซส์กำลังกิน นะฮะถ้าเป็นทุเรียน ขอโทษนะครับกล้องอาจจะหมุนไปหมุนมาตอนนี้หลุมที่ผมใส่มันจะเต็มนะ <laughs> หลุม หลุมที่ผมใส่มันจะเต็มละ ต่อครับต่อ โอเคนะครับกับหมายนี้ไซส์สวยๆนะครับ Jack's Way ของผมตาไม่เหลือแล้วครับเหลือ พิการเหลือตาข้างเดียวแต่ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับหมายสวยๆกับตรงนี้นะครับเกี่ยวขึ้นมาไซส์สวยๆนั่นเลย นะครับไซส์ใช้ได้เลยนะฮะห้าตัวอีกห้าแต้มเกสสะสม เดี๋ยวเราจะหลบลมไปอีกที่หนึ่งไปหลังลงกลองน้ำนะครับคิดว่าน่าจะลมเงียบกว่านี้นะครับ ไปกันอีกหมายหนึ่งครับ ตอนนี้ผมหลบลมมาอีกฝั่งหนึ่งครับยกขยงกันมานะฮะ ข้ามมาฝั่ง ถ้ามีหมึกอยู่รอยหมึกเต็มเลย นะครับข้ามมาฝั่งถ้ำพังของอีกฝั่งหนึ่งนะครับหลบลมมาหมายค่อนข้างที่จะสวยใช้ได้เลย นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาเคาะฝั่งนี้ดูนะครับ ว่าตรงนี้จะเก็บได้เพิ่มอีกสักกี่แต้มดีนะครับเวลาใกล้จะหมดละ นะครับ ไปกันครับ
ปลาจะมากินเหยื่อ
โอเคเดี๋ยวเรามาใช้ตัวกู้โยดูก่อนนะฮะ ถอยหลังนิดนึง โอเคสำหรับไม้ที่ ชันๆอย่างนี้น่าจะใช้ได้ดีนะครับ โอเคเจ๊เดินมาเลยครับ เจ๊เดินมาถ่ายเลย โอเคเราเกี่ยวโดนแล้วนะครับผมก็จะลองดึงดูว่าจะได้ไหม เออได้จริงด้วย ถ้าง่ายๆอย่างนี้น่าจะได้ดีอยู่นะฮะ หลุดมาแล้วนะฮะโยเรา โยเราไปไหนละ อ่ะโอเค หลุดตรงนั้นมาติดตรงนี้อีกนะฮะ อ่าได้มาแล้ว นะฮะ โอเคถือว่าใช้งานได้พอใช้ได้นะครับกับตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่าแนวดิ่งอ่ะมันไม่ได้เป็น ถ้ามันเป็นแนวนอนมากมันก็ไปไม่ถึงแต่ว่าถ้าเป็นแนวชันๆเงี้ยบนสะพานบน หน้าผาเงี้ยพอได้ตัวพอได้ตัวโยของเราคืนมาอยู่นะครับ ลองไปดูกันนะครับ ก็ใกล้เวลานะฮะจะสี่โมงละเดี๋ยวผมจะขอตัวกลับก่อนนะฮะนวินก็ยังคงตกต่อไปอยู่แล้วก็นบังก็ยังตกอยู่นวินก็สอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเก็บ ไซส์อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะฝั่งนี้ยังสอยขึ้นมาได้เรื่อยๆอยู่ นะครับมาดูผลงานวันนี้กันนะครับ ถือว่า น่าจะฟลุกอ่ะ <laughs> กับวันที่หาตัวยากๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็ได้ สิบ ถ้าจำไม่สิบหกแต้ม ก็ สิบหกแต้มก็ไม่น้อยนะฮะ เกือบเต็มถุงเลยถุงเราไม่ได้ใหญ่มาก นะฮะ สิบหกแต้ม น้ำหนักก็ อ่ะมีโลอ่ะงานนี้มีโล ก็ นะครับพอสมควรอยู่นะครับกับวันนี้ ไม่ขี้เหร่นะครับ ยังไงฝากผลงานไว้ด้วยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe นะครับในส่วนของตัวกู้โย เดี๋ยวผมจะลงอ่าลิงก์ ของน้าโขงไว้นะครับใต้คำอธิบายใต้ใต้คลิปแล้วกันนะครับใครสนใจก็สามารถที่จะกดเข้าไป อ่าสั่งซื้อหรือติดต่อเบอร์โทร เบอร์เฟซของน้าน้าโขงได้นะครับเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในใต้ข้อความนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปลองกับพวกสะพานปลาดู สะพานปลาก็น่าจะใช้ได้ดีอยู่นะครับแต่งานชายฝั่งอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าสะพานหรือว่าบนหน้าผาเงี้ยผมคิดว่าโอเคเลยนะครับโอเคก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ